สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาส มาที่ฟาร์มของพี่โป้งนะครับ ในฟาร์มของพี่โป้งก็จะมี ไก่นะครับ ที่พี่เขาได้ผสมพันธุ์นะครับ ก็เป็นไก่ สามสายเลือดนะครับ ก็จะมี ไก่คอล่อนนะครับ แล้วก็มีไก่ดำแล้วก็ไก่ตีนโตนะครับ ที่อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ พี่เขาเป็นนักผสมพันธุ์มือหนึ่งเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันครับ
พันธุ์ตีนโตที่นำเข้าจากเวียดนามนะครับ เทียบดูครับ
โอ้ใหญ่กว่าขวดเอ่อลิโพอีกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่านั่นเขานะ
ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก โอ้โห อันนี้พี่นำเข้าตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนั้นตกตัวละประมาณหกพัน
โอ้โห สายพันธุ์เวียดนามนะครับทีนี้
ครับ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของเวียดนามเขานะฮะไก่ดองเตา อันนี้น้ำหมัก น้ำหมักบอระเพ็ดกับ น้ำหมักฟ้าทลายโจร เอาเอาภูมิปัญญาคนนี่แหละมาทำให้ไก่กิน
ครับ
น้ำหมักฟ้าทลายโจรกับบอระเพ็ด นะครับคุณสมบัติของฟ้าทลายโจรก็คือ เอ่อ ป้องกันหวัดแก้อักเสบนะครับส่วนคุณสมบัติของบอระเพ็ด ก็คือเป็นยาชูกำลังให้ไก่นะฮะโดยเราเราเห็นพวกเซียนไก่ที่เขาสับบอระเพ็ด ปั้นกับน้ำผึ้งให้ไก่ชนกิน นะครับเราเราก็มาใช้ภูมิปัญญาของ หมอชาวบ้านนะครับมาหมัก มาผสมน้ำให้ไก่กินครับเป็นการป้องกันหวัดนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับไก่ นะ
อันนี้เราให้ยังไงครับมาตราส่วน
อัตราการผสมก็ประมาณ หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เราให้ไก่กินทุกวัน
ครับ
นะครับไก่จะมีภูมิต้านทาน หวัดแล้วก็ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือขี้ไม่เหม็นฮะไก่
อ๋อใช่ใช่ตั้งแต่ผมมายังไม่มีกลิ่นเลยนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีกลิ่น
ตัวนี้เป็นไก่สายพันธุ์ที่พัฒนาแล้วนะครับเป็นไก่คอร่อนดำนะครับ ซึ่ง กำลังจะทำขึ้นมาก็คือเป็นคอร่อนดำตีนโตนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอฟ สอง นะครับซึ่งเท้าเขาจะโตขึ้นมานิดนึง นะครับต่างต่างจากคอร่อนทั่วๆไป นะครับ โดยจริงๆแล้วเนื่องจากเป็นคนที่ชอบไก่คอร่อนนะครับก็เลยอยากจะทำอะไรให้กับไก่ที่ อ่า มันมีคอร่อนติดไปด้วยนะครับ แต่ครั้งหนึ่งก็เคยทำไก่ซิลกี้ให้เป็น คอร่อนนะครับที่เรารู้จักกันในนามไก่โชเกอร์ นะครับ ไก่คอร่อนพวกนี้นะครับจริงๆแล้วพื้นเพเขาเป็นไก่มาจากทางยุโรปนะฮะ เป็นไก่เนื้อที่ กึ่งกึ่งไก่เนื้อไก่ไข่นะให้ให้เนื้อดีแล้วก็ไข่เยอะ นะครับชื่อจริงๆของเขาจริงๆแล้วคือเขาคือไก่ทรานซิลวาเนียนะครับมีพื้นเพมาจากทางเมือง ซิลวาเนียของประเทศโรมาเนียนะครับ ซึ่งไก่สายพันธุ์นี้ก็แพร่กระจายไปในยุโรปในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับซึ่งทหารโรมาเนียนำเลี้ยงในค่ายทหารเพื่อเป็นเสบียงให้กับกำลังพล นะครับ แล้วไก่คอร่อน หรือไก่ไส้ง่อนตัวนี้นะครับมาขึ้นในเมืองไทยตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งทหารญี่ปุ่นนำมาพร้อมกับกองทัพนะครับมาขึ้นที่ทางทางภาคใต้ของเรานะครับ ซึ่งแถบนั้นเราจะรู้จักกันดีในนามของไก่คอร่อนพัทลุง นะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังหันกลับมาเลี้ยง นะครับอนุรักษ์ขึ้นมา ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาว่าเป็นไก่คอร่อนศรีวิชัยนะอันเดียวกัน
แล้ว อ๋อครับแล้วไก่ไก่ประเภทเนี้ยมันมีอ่าข้อดีตรงตรงไหนบ้างครับน้ำหนักหรือ
คือไก่คอร่อนนะครับ มันจะเลี้ยงง่ายโตเร็วหกพันนะครับ เทียบกัน ที่เป็นไก่เล็กเนี่ยนะฮะอายุขนาดสักสองอาทิตย์ ไก่คอร่อนนี่จะโตเร็วกว่าไก่พื้นบ้านของเราธรรมดานะครับ แล้วก็ต้านทานต่อโรค
อ๋อครับแล้วอย่างที่ที่ผมเห็นพี่ถือจริงๆอ่ะโคลอนมันมันมันจะตัวแดงไม่ใช่เหรอครับอันนี้พี่ ผสมพันธุ์ใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ผสมกับไก่ดำฮะไก่ดำ
อ๋อ ครับ ก็คือพี่เอาสายพันธุ์ของโครอนแล้วก็ผสมกับไก่ดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่าจะมีตีนโตด้วยหรือเปล่าครับ หรือยังไง
อ่าตัวนี้เป็นเป็นลูกผสมคอลอนดำตีนโทนะฮะ แต่แต่มันเป็นรุ่นรุ่นที่สอง
อ๋อ ครับ
เท้ายังไม่โตเท่ากับแม่พันธุ์
โอเค ก็ก็สรุปแล้วก็คือตัวนี้ก็มีสามสายพันธุ์อยู่อยู่ตัวเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่สนใจนะครับ เรื่องของไก่ผสม ลูกผสมนะครับ ของพี่โป้งนะครับ ก็เราสามารถมาดูงานได้นะครับ ตอนนี้พี่เขาเป็นนักผสมพันธุ์สัตว์ปีกนะครับ ระดับต้นๆของสกลนครหรือระดับของกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้ ไก่ตัวที่พี่เขาอุ้มอยู่เนี้ยเป็นไก่สามสายพันธุ์นะครับ ก็มีในเรื่องของ โครอนนะครับ แล้วก็ลักษณะโครอนก็คือตรงคอไม่มีขนร่างโครงสร้างใหญ่ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็มีของไก่ดำนะครับ ไก่ดำก็คือ อ่าเป็นไก่ที่เนื้อดำกระดูกดำนะครับ แล้วก็พี่เขาเอานำมาผสมกับตัวโครอน แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าไก่ตีนโตใช่ไหมครับไก่ตีนโต
ไก่ดองเตาฮะ
อ่าตีนโตใช่ไหมฮะ
ไก่ตีนโตหรือไก่ดองเตาฮะมาจากเวียดนาม
อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากเวียดนามนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็ก็จะเป็นสายสามสามสายพันธุ์นะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับ ไก่สามสายเลือดนะครับ ที่จะมา ต้องการที่จะเลี้ยงนะครับไม่โดยไม่ต้องซื้อสายพันธุ์นะครับ มาผสมเองนะครับ ระยะเวลานี้เป็นปีเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้มาหนึ่งตัว แต่ท่านสามารถที่จะ สั่งซื้อพี่เขาได้หรือนำไปเลี้ยงได้เลย โดยไม่ต้องพัฒนาสายพันธุ์อะไรเลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาพัฒนาสายพันธุ์ให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ สามารถโทรมาถามก่อนนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับถามก่อนว่า เลี้ยงยากไหมแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ขอบคุณพี่มากครับ พี่โป้งครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ผมได้คุยกับพี่โป้งนะครับ แล้วก็ได้เดินดูตามฟาร์มนะครับ ก็จะมี ไก่รูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับ แล้วก็ เท้าโตนะครับ ก็บางรุ่นก็จะโตบ้างไม่โตบ้างนะครับ แล้วแต่ช่วงที่ พี่เขาผสมนะครับ ถ้าคนผสมพันธุ์จริงๆก็จะรู้นะครับว่ามันจะผสมครั้งแรก หรือแม่แรกหรือคอกแรกมันจะไม่ได้เลยนะครับ มันต้องผสมกันในหลายครั้ง เพื่อจะให้มีลักษณะเด่น ของตีนโตออกมานะครับ แต่ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือการที่จะเป็น ไก่ ที่มีเนื้อดำนะครับ เป็นไก่ดำแล้วก็เป็นคอลอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอลอนนะครับที่พี่เขาผสมออกมานะครับ แล้วแต่ละรุ่นนะครับ ในไก่แต่ละตัวแต่ละรุ่นนะครับมันจะเป็นสามสายเลือดนะครับที่เขาพี่เขาผสมออกมา แต่มันจะเด่นในด้านไหนบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะพันธุกรรมอยู่แล้วนะครับว่า เขาจะได้ได้ตัวนั้นเด่นออกมานะครับ อย่างตัวนี้นะครับน่าจะออกมาทางตีนโตเพราะว่าหางเขาก็จะน้อยแล้วก็เท้าก็ ลักษณะใหญ่ขึ้นนะครับแต่ถ้าผสมรุ่นต่อไปน่าจะใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วนอยู่ในคอกนี้นะครับเราจะเห็นลายลักษณะนะครับ ไก่นะครับที่ผสมแล้วนะครับบางตัวก็จะมีสีดำนะครับบางตัวก็จะมีตัวสีแดงคือเป็นลักษณะของ ไก่คอร่อนนะครับ แล้วบางตัวนะครับก็จะเป็นลักษณะ คอร่อนแต่ มีลักษณะผิวดำเข้าร่วมด้วยนะครับ แต่บางตัวนะครับก็เป็นโคร่อนนะครับ ผิวแดงแต่เท้าโตนะครับ โดยสังเกตดูนะครับอันนี้ก็คือการที่พี่เขาได้ผสมพันธุ์นะครับสามสายเลือดนะครับอยู่ใน กลุ่มกลุ่มนี้นะครับเพื่อจะคัดลักษณะเด่นออกนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับพี่เขาคาดหวังว่า จะได้ไก่นะครับคอร่อนนะครับแล้วก็มีลักษณะ เท้าโตนะครับตีนโตแล้วก็มีลักษณะ ผิวนะครับเป็นสีดำเนื้อดำกระดูกดำนะครับ ก็คือลักษณะ ของไก่พวกนี้นะครับเขาจะมีลักษณะเด่นต่างกันนะครับแล้วก็ เรา มาผสมรวมกันนะครับที่เขาคิดจะผสมรวมกันแล้วก็ให้มีไก่ที่มีลักษณะ นะครับที่มีความต้านทานสูงนะครับแล้วก็มี ให้ น้ำหนักแล้วก็ให้ปริมาณไข่นะครับแล้วแต่ลักษณะแล้วก็มีความแปลกใหม่ตรงที่เท้าโตนะครับแล้วก็ มีลักษณะ ความโครงสร้างใหญ่นะครับ ของไก่โคลอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับภายในฟาร์มของพี่เขาอีกทีครับว่า พี่เขาจะ มีอะไรให้เราเยี่ยมชมได้อีกบ้างครับ
ครับพวกนี้จะเป็นกรงอนุบาลลูกไก่คอลอนตีนโตไก่ตีนโตนะครับ นะครับอายุก็ประมาณขนาดนี้นะฮะที่ เริ่มจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับอายุ สามถึงเจ็ด วันนะครับ บางตัวก็อาจจะเลยนิดๆนะฮะก็ไม่เป็นไร
อืม อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อตัวละร้อยครับ
ตัวละร้อยก็เราส่งทางไปรษณีย์ได้ไหมหรือต้องมารับเอง
ครับผม เอ่อ ฝากส่งได้ฮะมันก็จะบวกค่าส่งกล่องละประมาณสามร้อย
ฝากส่งได้ ก็
ห้าร้อยแล้วแต่ระยะทางครับ
ก็ให้ให้ลูกค้าจ่ายเองใช่ไหมครับอ๋อก็
ใช่ครับผม
ก็ถือว่ารับส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับเกษตรกรที่อยากอยากจะได้
ใช่ครับ ครับ
เอาไปลองเลี้ยงดูในฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ
คือเราไม่ต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ตีนโตตัวละแพงๆ
ครับ
เพราะทางนี้เราผสมให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เพราะว่าถ้าคุณซื้อพ่อพันธุ์แพงๆคุณก็ต้องได้ออกมาลักษณะนี้เหมือนกัน
ครับแล้ว
ว่าใช่ไหม
พ่อพันธุ์ที่นำนำเข้านะจะมีข้อเสียคือไม่ค่อยทนต่ออากาศบ้านเรา
ครับ อ๋ออันนี้เราผสมให้เรียบร้อยแล้วเราก็คือคุณสามารถที่จะไปเลี้ยงแล้วก็
ครับ ไปต่อยอดได้เลย
ไปต่อยอดได้เลยเพราะว่ามันมีมีเชื้อของตีนโตอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราซื้อมาเองคุณก็ต้องผสมออกมามันก็เป็นลักษณะนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
คือคุณไม่ต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ละ
อือฮะ
เอามาเอาที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับก็เกษตรกรนะครับที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์ไว้ให้นะครับที่อยู่ของพี่ พี่โป้งไว้ให้นะครับแล้วก็สอบถามก่อนก็ได้ครับไม่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อสอบถามว่าเลี้ยงยากไหมเลี้ยงเหมือนไก่เราไหมนะครับ โอเคครับ
นี่ตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็น
อันนี้เพิ่งออกจากตู้ฟักเมื่อเช้าครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็น ไก่ตัวไหนฮะตัวนี้
มีไก่ต๊อกกับ ลูกผสมตีนโตนะครับ
อ๋อเราก็เอามารวมกันได้เพราะว่ามันเป็นเป็นรุ่นเดียวกันใช่ไหมครับที่ที่เราอายุเขาเรียกว่าอายุ
ครับ ใช่ครับ อายุไล่ไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน อ๋อไก่ต๊อกพี่ขายยังไงครับไก่ต๊อกนี้
ไก่ต๊อกอายุหนึ่งอาทิตย์ขายอยู่ตัวละหกสิบบาทนะครับ
ครับ
แต่ถ้าคละสีมันจะมีสีขาวสีเทาสีด่างพวกนี้
ครับ
ตัวละแปดสิบบาทครับเหมาเหมาเหมาคละสีจะขายทั้งหมดเลยแต่ถ้าแยกสี ถ้าสีด่างธรรมดาจะตัวละหกสิบ
ครับ
ไอ้สีสีสีทั่วไปนะตัวละหกสิบ
ครับ
พวกสีด่างขึ้นมาแปดสิบถ้าขาวตัวละร้อยครับ
อ๋อขาวนี่จะแพงหน่อยเนาะ
ครับผม
เพราะว่าผมเคยทำคลิปไว้ว่าบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยไก่ต๊อกสีขาวไม่มีอะไรเงี้ย
ครับมันไม่ค่อยมีฮะ
มันไม่มีหน้าอะไรเงี้ยที่จริงมันมีใช่ไหมครับ
มีฮะมีสีขาวสีลาเวนเดอร์สีม่วงฮะหลายสี
ครับ แต่มันก็น้อยเนาะ
คือตัวไหนที่ยังไม่ค่อยมีเยอะราคามันจะค่อนข้างสูงพ่อแม่พันธุ์มัน
อ๋อผมว่าแล้วเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะหายากว่างั้นเถอะ
ครับ
โอเคนี่ครับไก่ต๊อกนะครับก็ สามารถที่จะอ่าติดต่อพี่เขาได้นะครับแต่ช่วงนี้น่าจะของ
ถูกจองจองยาวฮะไก่ต๊อก
ถูกจองจองยาวแล้วนะครับ
ครับ
ภายในฟาร์มของพี่โป้งนะครับ นอกจากจะมีไก่นะครับที่ผสมสามสายเลือดแล้วนะครับ ก็จะมีไก่ ต๊อกนะครับ ไก่งวง แล้วก็มีนกยูงด้วยนะครับ เพราะว่า ในคลิปนี้ผมคงจะถ่ายให้ ดูนกยูงด้วยไม่ได้ เพราะว่ามันมีความยาวมากเกินไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะเบื่อได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้ พันธุ์ไก่นะครับ จะเป็นไก่สามสายเลือดนะครับ ที่มีไก่ตีนโตนะครับ แล้วก็มีโคลอน แล้วก็เป็นไก่ดำในตัวเดียวกันนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกับพี่โป้งได้เลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาผสมพันธุ์ให้เรียบร้อยแล้ว เราไปต่อยอดอีกนะครับ เราจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ส่วนนกยูงนะครับ พี่เขาบอกว่าพี่เขาสามารถที่จะผสมนกยูงกับไก่งวงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะครับว่า มีความแปลกใหม่ของนกยูง แบบไหนบ้าง สีสันนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่จากพี่โป้งด้วยนะครับ ในเรื่องของ นกยูงนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ โดยไม่ผิดพรบนะครับ เพราะว่าถ้ามีการ ผสมพันธุ์แล้วนะครับ หรือมีการ ผสมข้ามสายพันธุ์แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พี่โป้งจะ มาให้ความรู้เรื่องของนกยูงครับ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน